ลุงปานนะคะ
อ่า
แล้วคุณแม่นี่ชื่ออะไรนะคะ
คือ แม่ลำดวนราชธานี
อ่าคุณคุณแม่ลำดวนค่ะอ่าตอนนี้อายุท่านเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
ลำดวน รู้สึกจะเก้าสิบหกเนี่ยเนี่ย
โอ้เก้าสิบหกแล้ว เออแล้ว ทำไมถึงมานอนติดเตียงเหรอคะคืออาการป่วยเป็นยังไงคะ
แต่ก่อนนี้สมัยก่อนมันก็ไม่เป็นอ่ะมันก็เขายังเดินได้ถัดได้แล้วพอพอไอ้ไอ้โควิดมาตอนนั้นอ่ะ
ค่ะ
กับ
โควิดตอนช่วงแรงๆอะเหรอคะ
อ่าแล้วก็มาติด พอหลังโควิดแรงๆมันจบไปแล้วแกแล้วแกค่อยติด
อืม
พอติดแล้วแกนี่พอไปหาหมอมาหาหมอไอ้หันเรือ
ค่ะ
กลับมาก็แกก็เดินได้อยู่แล้วทีนี้มันอะไร เดินได้อยู่แล้วนี่กำลังมันไม่มีอ่ะมันแก่ลงอ่ะอายุมันเยอะลงแกก็ถัดไปเรื่อยเฉยอย่างเงี้ยมันก็
ค่ะ
ก็เลยทีนี้ก็เลยก็ต้องติดเพราะมันไม่ไหวแล้วไง
อ๋อก็คือ แรกๆนี่ก็ประมาณว่าใช้แบบใช้ขัดเอาใช่ไหมคะแต่เพราะว่าคือแกอายุเยอะแล้วก็เลยแบบไม่ค่อยมีแรง
นะ ใช่
แปลว่าตอนนี้ก็คือเดินไม่ได้แล้วเหรอคะ
ไม่ได้แล้วคืออุ้มอุ้มจะเอาจะเอานั่งก็อุ้มนั่ง ก็จับน้องอุ้มน้องก็ถึงให้ไอ้น้องมาดูแทนเนี่ย
อืม ยังยกแขนทำอะไรนี่ได้แบบ
ไม่ได้
ได้ไหมไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วอืม แต่บ่นได้
อ๋อค่ะ
<laughs>
คือแกยังแบบว่ารับรู้ไหมคะ
น้ำรู้ใครมานี่ลูกๆเขามาก็รู้
คือในบ้านก็ประมาณว่าช่วยช่วยกันออกค่าใช้จ่ายใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ที่ออกให้จ่ายค่าอะไรพวกเนี้ย
อืม
ให้ยาถึงเดือนก็มารวมกันคนละเท่าไหร่ก็ว่านไป
แล้วขอถามหน่อยค่ะอย่างนี้เนี่ย ค่าใช้จ่ายเนี่ยเพียงพอกับการดูแลคนป่วยไหมคะ
ไม่หรอกเดือนนึงเดือนค่าบ้านค่าอะไรพวกนี้พวกนี้ พวกยาพวกนี้ซื้อเองเองหมดเลยนะ
อ๋อยาคือยาต้องซื้อเองหมดเลยอย่างนี้
เออทุกอย่างเนี่ย แผ่นนมเนหมดเลยนะนมอยู่บ้านนู้นมันอยู่บ้านผมนู้นชงไม่ให้พวกยาอะไรวะ อะไรอาหารเสริมอ่ะ ก็ซื้อมาซื้อมาแล้วก็ไปชงบ้านนู้นมาแล้วก็มาให้ให้น้องไปเอามาป้อนอย่างเงี้ย ก็อยู่อย่างเงี้ยมาก็สองปี
กลุ่มของเมย์เนี่ยจะมามอบเป็นเงินช่วยเหลือให้นะคะ
ครับ
ก็นี่นะคะ ห้าพัน นี้เป็นเงินจากที่ทุกคนในกลุ่มหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ
ครับขอบคุณครับ อ่าโอเคครับ
ขอบคุณทุกท่านแทนยายลำดวนและลุงปานด้วยนะคะอนุโมทนาบุญด้วยค่ะ